ก่อนอื่นก็อัปเดตอาการบาดเจ็บหน่อยครับไมค์เห็นเห็นเห็นซ้อมกับทีมแพทย์แล้ว
ครับ
คืบหน้าไปถึงไหนแล้วฮะ
ก็น่าจะสักประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบแล้วครับ ก็เหลืออีกแค่ฟื้นฟูกล้ามเนื้อไอ้ตรงขาที่มันเจ็บ แล้วก็มันเหลือเหลือเจ็บอีกสักประมาณสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับมันยังเจ็บอยู่
ก็น่าจะต้องใช้เวลาอีกสักประมาณหนึ่งเดือน
อ่าน่าน่าจะเดือนหนึ่งแล้วก็น่าจะเริ่มแบบวิ่งจ็อกกิ้งอะไรได้แล้วครับ
นะครับอยู่ในทีมเป็นยังไงบ้างครับเป็นห่วงเพื่อนๆไหมฮะ
ก็เป็นห่วงครับก็ไม่ได้เล่นก็ดูตลอดก็ก็ช่วงนี้มันมันผลงานมันก็ไม่ดีอะไรเงี้ยครับก็อยากให้น้องๆทุกคนแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆอะไรเงี้ยแบบมีกำลังใจแล้วก็ช่วยกันเล่นก็คอยกระตุ้นตลอดครับเวลาเวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
ครับสิ่งที่จะบอกน้องๆได้มีอะไรบ้างฮะ
ก็ส่วนมากก็จะบอกว่าแบบให้ให้ช่วยกันเล่นอะไรเงี้ยมีอะไรก็เราก็คุยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทีมเดียวกันมันไม่มีใครที่แบบเหนือกว่าใครอะไรเงี้ยครับก็ให้ให้ช่วยกันแล้วก็ให้ให้เต็มที่อะไรเงี้ยครับเวลาเล่นอะไรเงี้ยครับไม่ต้องว่าไม่ต้องด่ากันอะไรเงี้ยครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนเพื่อนๆก็เก็บสามแต้มในบ้านพรุ่งนี้ครับ
นะครับโอเคหลายคนอาจจะผิดหวังอาจจะแบบไม่อยากมาดูแล้วแต่ไม่เป็นไรครับยังไงแล้วก็อยากใครใครที่สะดวกก็อยากให้มาให้กำลังใจนะเพราะว่าไมค์เองก็จะเป็นส่วนหนึ่งบนสเตเดียมด้วยเหมือนกันในการนั่งเชียร์เพื่อนๆเนาะ
ครับผมก็อยากให้มาเชียร์กันเหมือนเดิมครับก็อยากให้คิดว่าอ่าเกมกีฬามีแพ้มีชมีชนะมีเสมอแล้วก็มีวันที่เราเล่นดีแล้วก็เล่นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้แฟนบอลทุกคนเข้าใจแล้วก็ส่งกำลังใจเชียร์กันเหมือนเดิมครับผม
ครับ